Hey Mercedes,
How may I help you?
change radio 107. เนี่ยครับท่านผู้ชมแค่ใช้เสียงสั่งงาน ก็สั่งได้หลากหลายฟังก์ชันมากสะดวกจริงๆครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูอีกครั้งนะครับ Hey Mercedes,
How may I help you?
change radio 102.5. เรียบร้อยครับ ง่ายดายจริงๆ สุดยอดครับ ทันสมัยมากๆเลย สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับผมแจ็คช่องCARIAH by Jack กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมีรีวิวเจ้า Mercedes-AMG CLA 35 โฉมใหม่ล่าสุด ซึ่งอยู่ด้านหลังผมแล้วครับคันนี้ เดี๋ยวคันนี้เนี่ยจะมีจุดเด่นยังไง เครื่องแรงไหมราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ Let's go!
Sorry ass DJ.
You can get some.
เจ้า Mercedes-AMG CLA 35 คันนี้นะครับ มากับเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบแถวเรียง 2,000 ซีซี พร้อมเทอร์โบชาร์เจอร์ ให้กำลังสูงสุด 306 แรงม้าที่ 5,800 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด 400 นิวตันเมตร ที่ 3,000 ถึง 4,000 รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ AMG SpeedShift DCT 7G 7 จังหวะครับ เจ้า CLA 35 คันนี้นะครับ ให้ไฟหน้าแบบ LED High Performance นะครับ พร้อมระบบปรับไฟสูงอัตโนมัตินี่เลยครับ อันนี้เป็น Daytime Running Light นะครับ ไว้วิ่งตอนกลางวัน โอเค ถัดมาเลยเนี่ย เรามาดูกระจังหน้าครับ กระจังหน้าเนี่ยจะเป็นแบบใหม่ แบบคว่ำเรียบร้อยแล้ว แล้ว grille ตรงนี้จะลงดำครับ ให้ความสปอร์ตมากๆเลย ตรงนี้นะครับเป็นกล้องหน้ารถนี่ครับ นี่ โอเค ถัดมานะครับก็จะเป็นสัญลักษณ์โลโก้ AMG ตรงนี้เลยครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นระบบเซ็นเซอร์เข้าจอดครับ หรือเราเรียกว่า Parktronic นะครับ ตรงนี้ก็มีนี่ พร้อมระบบเข้าจอดอัตโนมัตินะครับ ถัดมาเรามาดูล้อกันครับ เจ้า CLA 35 คันนี้นะครับ ให้ล้อใหญ่จุใจขนาด 19 นิ้วครับ มาพร้อมยางขนาด 245 35 R19 ครับ แม็กเป็น two-tone ด้วย เป็นสีดำแบบสีเงินตัดกันนะครับ ถัดมาเนี่ยเรามาดูระบบเบรกครับ เบรกจะได้เป็นเบรก AMG ตัวนี้เลยสีเทา คาลิปเปอร์พ่นว่า AMG เลย แล้วก็จานเบรกเนี่ยจะเป็นจานเบรกแบบเจาะรูระบายความร้อนนะครับ ถัดมานะครับ โลโก้ Turbo 4MATIC ตรงนี้แสดงให้เห็นว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อครับ สามารถส่งกำลัง 50-50 หรือส่งกำลังไปที่ล้อหน้า 100% ทำได้ครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นระบบ Keyless Go นี่ครับ แค่พกกุญแจไว้กับตัวสามารถเข้าออกและรถได้เลยมาพร้อมระบบ Push Start ที่อยู่ในรถนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นระบบ Blind Spot Assist ครับ เมื่อมีรถมาในมุมอับเนี่ยสัญลักษณ์สามเหลี่ยมนี้จะแสดงเป็นสีแดงครับผม แล้วก็มีเสียงเตือนในห้องโดยสารทำให้เราเนี่ยรู้ว่าอันตรายจะได้ไม่เปลี่ยนเลนครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นไฟท้ายของเจ้า CLA 35 ครับ เป็นไฟท้ายแบบ LED ครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นสปอยเลอร์ครับจากโรงงานเลยโหดมาก ถัดมานะครับเป็นท่อไอเสียของ AMG ครับพร้อม diffuser ครับท่อไอเสียเนี่ยออก 2 นี่ ถัดมาเดี๋ยวเรามาดูท้ายรถกันครับ ท้ายรถเนี่ยความกว้างปานกลางครับแต่ว่าลึกมาก แล้วก็สามารถพับเบาะได้อีกอันนี้เนี่ยครับเป็นตัวพับเบาะนี่ครับ เนี่ยครับ สามารถพับเบาะได้ เนี่ยครับอย่างนี้ผมลองพับเบาะตัวขวาให้ดูก็จะเป็นอย่างนี้แต่จริงๆเนี่ยพับได้2อันเลย คันนี้น่าเสียดายอย่างหนึ่งครับไม่มีฝาท้ายไฟฟ้าครับยังเป็นฝาท้ายปิดแบบมือ ถัดมานะครับอันนี้ก็จะเป็น Parktronic นะครับเป็นเซ็นเซอร์ด้านหลังช่วยในการเข้าจอด จะเห็นได้ว่าคันนี้เนี่ยนะครับกระจกเป็นกระจก frameless ไร้ขอบครับ ดูสปอร์ตมากๆเลย ถัดไปเรามาดูแผงประตูนะครับแผงประตูเนี่ยจะบุด้วยด้ายสีแดงครับนี่ตัดกับตัวสีดำสปอร์ตมากๆตรงนี้เนี่ยบุด้วยผ้า Dinamica Microfiber ครับให้ความสปอร์ตดุดันอันนี้เป็นปุ่มปรับเบาะไฟฟ้านะครับนี่ครับ แล้วก็มี Memory 3 ตำแหน่ง แล้วก็อันนี้นะครับเป็นปุ่มปรับกระจกไฟฟ้าอันนี้ขอติงนิดนึงว่ายังเป็นพลาสติกสีดำอยู่ซึ่งรุ่นพี่ๆเนี่ยจะได้เป็นโครเมียมสีเงินหมดแล้วนะครับครับผมท่านผู้ชมและตอนนี้นะครับผมอยู่บนภายในของเจ้า CLA 35 เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวภายในคันนี้จะเป็นไงบ้างเนี่ยเรามาชมกันเลยครับ เมื่อเข้ามาบนรถนะครับท่านผู้ชมสิ่งแรกเนี่ยที่สัมผัสได้คือความสปอร์ตและความทันสมัยของรถครับผมจะให้ท่านผู้ชมดูครับนี่ ทุกอย่างเนี่ย ดูอวกาศแล้วก็ดูล้ำมากๆเลย จอของเจ้า CLA 35 นะครับจะเป็นหน้าปัดดิจิตอล2จอคู่เลยครับท่านผู้ชมอันนี้คือจอที่1นะครับเป็นมาตรวัดความเร็วรถยนต์แล้วก็จอที่2นะครับสำหรับใช้ควบคุมวิทยุทั้ง2จอนี้จะมีขนาดเท่ากันคือจอละ 10.25 นิ้วครับและที่สำคัญเนี่ยจอที่ควบคุมพวกวิทยุเนี่ยจะเป็นจอทัชสกรีนเรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งต้องแจ้งท่านผู้ชมก่อนว่า Mercedes-Benz เนี่ยเพิ่งจะมีจอทัชสกรีนได้เมื่อปี 2019 นี่เองครับ เดี๋ยวให้ชมนะครับ อย่างอันนี้เนี่ยจะเป็นระบบนำทาง Navigation แล้วก็จะมีโหมดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเรียกว่า AMG Performance เนี่ยครับ คือโหมดนี้เนี่ยจะมีเฉพาะรถ AMG เท่านั้น อย่างถ้าเป็น GLB 200 ที่ผมเคยทำรีวิวไว้แม้ว่าจะคล้ายๆกันก็ตามภายในนะครับ แต่ว่าของเขาจะไม่มีโหมดนี้ครับผม นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าต่างๆของตัวรถนะครับ ใช้งานง่ายสะดวกมากๆครับ นี่ครับท่านผู้ชมและนี่ก็คือไฟ Ambient Light นะครับ ของเจ้า CLA 35 ครับ ไฟ Ambient Light เนี่ยสวยมากๆเลยเนี่ยครับ แล้วก็มีที่แผงช่องแอร์ตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ย สวยงามมากๆจริงๆ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เปลี่ยนสีได้ 64 สีตามนี้เลยครับ นี่ อย่างตอนนี้นะครับ ไฟ Ambient Light เนี่ยอยู่ที่สีแดงครับ นี่สมมติผมจะเอาสีอื่นเนี่ย เอาสีเขียว กดไปปุ๊บก็จะเปลี่ยนอย่างนี้เลย นี่ครับ โอ้โห สีนี้นี่แจ่มจริงๆ สีน้ำเงิน ให้ชมครับ โอ้โห สวยจริงๆ ถัดมานะครับ เดี๋ยวลองเป็นสีม่วง นี่ นอกจากนั้นนะครับ ไฟ Ambient Light เนี่ยยังสามารถ เลือกให้สีเนี่ยเป็นหลายเฉดได้ด้วย อย่างตอนนี้ผมใช้สี Purple Sky นะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นสีฟ้ากับสีม่วงแบบนี้ครับ ต่อไปเดี๋ยวลอง Ocean Blue ดูนะครับ Ocean Blue เนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินกับฟ้าอมขาวครับผมถัดไปลอง Red Moon ครับ Red Moon ก็จะเป็นสีแดงกับสีน้ำเงิน 2 เฉดเลยครับ ถัดไปเลยไปที่ Fire Red ครับ จะเป็นแดงกับเหลือง นี่ Dawn Blue สีเขาสวยจริงๆครับนี่ผมเปลี่ยนให้ดูเรื่อยๆเลยครับ ถัดมานะครับเราจะมาดูระบบสั่งงานด้วยเสียงของ Mercedes-Benz นะครับ หรือที่เราเรียกว่า MBUX Hey Mercedes
How may I help you?
Change ambient light blue
Okay, I am changing the color.
เนี่ยครับ แค่ใช้เสียงสั่งงานก็ทำได้ทุกอย่างที่เราต้องการ Hey Mercedes
How may I help you?
Change ambient light red.
Okay, I am changing the color.
Hey Mercedes
How may I help you?
Change radio 107 เนี่ยครับท่านผู้ชมแค่ใช้เสียงสั่งงานก็สั่งได้หลากหลายฟังก์ชันมากสะดวกจริงๆครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูอีกครั้งนะครับ Hey Mercedes
How may I help you?
Change radio 102.5 เรียบร้อยครับ ง่ายดายจริงๆ สุดยอดครับ ทันสมัยมากๆเลย อันนี้ผมชอบคอนโซลกลางมากเลยครับ จะเป็นลาย เนี่ยครับ เป็นลาย AMG ให้รู้ว่าเป็นรถแรงไม่ใช่รถธรรมดา เนี่ยครับ แล้วก็คอนโซลด้านหน้าเนี่ยก็บุได้สีแดง สวยงามมากครับ อันนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยของเจ้า CLA 35 นะครับ จะเห็นว่าเป็น gen ใหม่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีปุ่มนะครับ2อันด้านขวาเนี่ยจะเป็นปุ่มปรับโหมดการขับขี่ ด้านซ้ายก็จะเป็นพวกปรับโช้คอัพต่างๆครับ พวงมาลัยเนี่ยจะเป็นกึ่งหนังแล้วก็กึ่งผ้านะครับ ช่วยให้เหงื่อไม่ออกแล้วก็มือจับกระชับกับพวงมาลัยตลอดการเดินทางครับ แล้วก็ paddle shift นะครับ ขวาเป็นบวกครับตรงนี้ แล้วก็ด้านซ้ายเป็นลบนะครับ นี่ แล้วก็ปุ่มควบคุมนะครับ ด้านขวาเนี่ยจะเป็นควบคุม Cruise Control ครับ แล้วก็ปุ่ม Touchpad ตรงนี้จะควบคุมจอนี้ครับ ส่วนซ้ายมือเนี่ยจะเป็นเบาดังวิทยุ แล้วก็ปุ่มรับโทรศัพท์ครับ Trackpad จะใช้ควบคุมจอซ้ายมือตรงนี้นะครับ นี่นะครับก็จะเป็นปุ่มแผงควบคุมทางด้านขวามือของพวงมาลัยนะครับ อย่างนี้เนี่ยก็จะเป็นระบบเบรกมือไฟฟ้าครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟหน้ารถต่างๆ อันนี้ไฟตัดหมอกครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยเพิ่มแสงแล้วก็หรี่แสงหน้าปัดครับ ถัดมานะครับเรามาดูก้านครับผมก้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นก้านไฟเลี้ยวครับผมแล้วก็ควบคุมที่ปัดน้ำฝนครับ ส่วนก้านขวาด้านนี้เนี่ยเป็นเกียร์คอครับ ซึ่งจะเป็นเกียร์ gen ใหม่ของ Mercedes เขาแล้ว แต่ว่ายังไม่หรูหราเท่ารุ่นพี่เพราะว่าเป็นแค่แท่งพลาสติกนะครับ ถ้ารุ่นพี่เนี่ยเขาจะมีโครเมียม trim ด้วยจะให้ความหรูหรากว่านี้หน่อย ครับท่านผู้ชมแล้วเจ้า CLA 35 คันนี้นะครับ ให้ seat belt สีแดงมาเด่นเป็นสง่ามากเท่และสปอร์ตสุดๆไปเลยครับ ชอบมาก ข้างในดำนะครับ ตัดกับด้ายแดงแล้วก็ belt แดง เท่จริงๆ สุดยอดครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นเบาะนั่งของเจ้า CLA 35 นะครับ นี่นะครับเป็นกึ่งหนังกึ่งผ้า Dinamica Microfiber ครับ เบาะจะเป็นทรงสปอร์ตนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งออปชันที่ผมชอบมากก็คือออปชันหลังคาแก้วครับ นี่ครับสุดยอด แต่ไม่ต้องกลัวร้อนนะครับ เพราะว่าเขามีตะข่ายปิดให้อีกหนึ่งชั้นครับผม ครับตอนนี้นะครับผมนั่งอยู่บนเบาะหน้าของเจ้า CLA 35 ครับ ภายในเนี่ยค่อนข้างเล็กนิดนึง แต่ก็ไม่ถึงกับเล็กมากแล้วนะครับ ตัวผมสูงประมาณ 170 เนี่ยครับ Headroom ยังได้อยู่ นิดหน่อย แต่ legroom เนี่ยเหลือเยอะเลย สบายๆครับ ก็คือค่อนข้างเล็กแต่ไม่ได้เล็กมากจนน่าอึดอัดครับ แต่ถ้าใครสูงเกิน 180 เนี่ยอาจจะลำบากนิดนึงครับคันนี้ ทีนี้มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ย legroom เนี่ยเหลือแค่นิดเดียวเองครับ แต่ headroom ก็ได้อยู่อีกนิดนึงครับ ผมสูง 170 นะครับ ใครสูงกว่านี้ลำบาก นั่งประทางไกลสักพัทยาโอเค ไกลกว่านั้นนี่ลำบากแน่นอน ต่อมานะครับ เครื่องเสียงให้ Burmester มาครับ เดี๋ยวเสียงจะเป็นยังไงเราลองไปฟังกันครับ
If you ever left, I got psychotic. Heaven hear me crying.
เสียงใช้ได้เลยนะครับ จะออกแหลมนิดนึงครับ ถัดมาก็จะเป็นระบบส่องสว่างของเขานะครับ อันนี้จะเป็นไฟนะครับ สังเกตได้ว่าจะคล้ายๆคริสตัลครับ สวยมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวผมปิดไว้ก่อน
นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟหนังสือครับ จะอยู่ตรงนี้ นี่ ฝังอยู่ที่กระจกมองหลังนั่นเอง อันนี้อันหนึ่ง ถัดมานะครับ ก็มาดูกระจกแต่งหน้าครับ นี่ครับ ก็จะมีไฟให้ทั้งสองด้านเลย นี่อีกด้านหนึ่งนะครับ
ถัดมานะครับเรามาดูฟังก์ชันครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าปัดแผงควบคุมแอร์ครับผม จะเป็นโครเมียมหมดเลยนะครับ สวยหรูแล้วก็ดูแพงมากนี่ อันนี้นะครับเป็นระบบ Engine Push Start ครับ ถัดมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำครับผม อันนี้เนี่ยเป็นที่เสียบ USB แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นตัว Touchpad นะครับสำหรับใช้ควบคุมจอได้ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นอกจากว่าเราเนี่ยจะใช้มือควบคุมได้แล้วเนี่ย Touchpad ตรงนี้ก็สามารถใช้ควบคุมเปลี่ยนคลื่นวิทยุเนี่ยครับ เห็นไหมครับ ส่วนตรงนี้เป็นที่พักมือครับ ไม่มีอะไร ต่อมาเรามาดูช่องเก็บของกันนะครับ ช่องเก็บของเนี่ย แคบแต่ลึกครับเนี่ยครับ แคบแต่ลึกหน่อย แล้วก็ด้านในก็จะมีพอร์ตเสียบ USB ได้ตรงนี้ครับ
ครับและสำหรับวันนี้นะครับผมขอจบการรีวิวเจ้า Mercedes-AMG CLA 35 ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับคลิปหน้า ผมจะพาทุกท่านไปรีวิวรถรุ่นไหนอย่าลืมติดตามกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ